สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะ มีค่าจัดส่งนะครับ สี่สิบเก้า บาทเหมาๆนะครับ ใครซื้อครบ ห้าร้อย จัดส่งฟรีเลยนะครับ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยครับผม จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลย โอ้โห ต้นนี้นะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม นี่ใบแบบนี้นะครับ ตัวนี้มีตำหนินิดนึงนะครับ น้องชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะครับท่านผู้ชม เจ้าปอแก้ว อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะครับ เจ้าปอแก้ว นี่สวยมากๆครับ ต้นต่อมานะ ต้นนี้นะครับ จะเป็นไม้ที่น้องแบงค์ชอบมากนะครับ น้องชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ต้นนี้เป็นจีนสองนะครับ มีจุดชมพูด้วยนะครับ จุดสีแดงนะครับ นี่มีหัวแล้วท่านผู้ชม มีหัวแล้วนะครับ แข็งแรงมากนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ต้นนี้เอาไปราคาหกสิบเก้าบาทครับ สวยมาก ต้นต่อมานะครับ น้องเป็นบอนสีใบเหมือนเลือดหมูแบบนี้นะครับ เป็นบอนใบมันนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าเขื่อนป่าสักนะครับ เขื่อนป่าสักเอาไปหกสิบเก้าบาทครับ ต้นต่อมานะครับ น้องชื่อว่ามงคลทรัพย์ท่านผู้ชม มงคลทรัพย์ ต้นนี้จุดๆเนี่ยมีสองต้นคู่นะ ต้นจุดๆเนี่ยชื่อว่าดาราลายนะครับ ต้นนี้หกสิบเก้านะครับ หกสิบเก้าบาท สวยมากๆครับ แข็งแรงด้วยนะ ต้นนี้นะครับ ต้นต่อมานะครับ น้องจะเป็นแบบแนวฟอร์มกอนะท่านผู้ชม เนี่ยฟอร์มกอแบบนี้นะครับ จะมีอยู่หลายต้นอยู่นะ เห็นไหมให้ดู นี่ครับ มีหลายต้นอยู่ อ่ะครับ หลายต้นอยู่ น้องชื่อว่านางรากสดครับ ต้นนี้ฟอร์มกอเอาไปแปดสิบเก้าบาทนะครับ ฟอร์มกอแบบใครชอบฟอร์มกอนะครับ แปดสิบเก้าบาท โอ้ต้นต่อมานะครับ ต้นต่อมาน้องชื่อว่าตะวันชิงภพนะครับ โอ้แล้วก็มีชายชนหน่อไปด้วยข้างๆนะ ตะวันชิงภพนะครับ แปดสิบเก้าบาทนะครับ แปดสิบเก้าบาท สวยมากๆครับ มีสองต้นคู่นะท่านผู้ชมนะครับ มาที่ถาดต่อมานะครับ อ่ะ ต้นนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกัน ต้นนี้ชื่อว่านาราทัศน์นะครับ ดูข้างล่างฟอร์มกอเลยนะครับ แปดสิบเก้าบาทนะครับ นาราทัศน์เนาะ สวยมากครับ ดารานพรัตน์นะครับหกสิบเก้าบาท สวยมากป้าย ป้ายแบบจัดๆเลยนะ ดารานพรัตน์ ต้นต่อมานะครับ โหต้นนี้ สวยมากเป็นบอนใบกลม มีลูกด้วยนะครับ ธิดาแม่กองเจ็ดสิบเก้าครับ บอนใบกลมนะสวยมากนะครับต้นนี้ ต้นต่อมานะครับ มณีลบมณีนพรัตน์แผงนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับสวยมากๆเลย นารีบุรพานะครับ นารีบุรพาเอาไปห้าเก้านะครับ ต้นนี้น้องชื่อพวงคามนะครับพวงคามสวยมากครับพวงคามจะเป็นพวงสีม่วงนะครับ เอาไปห้าสิบบาทนะครับมีหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับพวงคาม เป็นไม้มงคลนะครับสวยๆเลยพวงคาม สามารถ search ในเน็ตดูได้นะครับสวยมากๆเลยพวงน้องจะเป็นสีชมพูเดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูเนาะพวงคามน้องแบงค์ยังมีต้นอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับต้นต่อมานะครับน้องชื่อว่าวันศุกร์นะครับบอนสีวันศุกร์สวยมากนะครับต้นนี้วันศุกร์เอาไปห้าเก้าครับ บอนใบกลมๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะกัดสีแดงเนาะนี่ครับ ต่อไปนกน้อยครับนกน้อยนกน้อยนำโชคครับ นกน้อยนำโชค สวยมากๆนกน้อยนำโชคนะครับกระถางละสี่สิบเก้านะครับ ใครสนใจเนาะ มีสี่สิบเก้าบาทเป็นไม้ฟอร์มกอนะครับเอาไปใส่กระถางแปดได้เลยน้องจะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยมากครับ อัปสรสวรรค์ครับต้นล่างส่วนต้นบนเนี่ยจะเป็น หงเหมราชนะครับต้นนี้ห้าสิบเก้าครับสองต้นคู่เลย ม่วงมหาการนะครับเป็นไม้ที่น้องแบงค์ชอบมากนะครับ เนี่ยจะเป็นมีจุดสีชมพูนะครับแต่พื้นใบเนี่ยจะเป็นสี ม่วงๆนะโอเค ต้นนี้นะครับเอาไปราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสวยมากท่านผู้ชมเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ม่วงมหาการครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม น้องแบงค์ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นกอเลยนะนี่อันนี้ลูกน้อย อันนี้เขาจะด่างๆแบบนี้นะครับเนี่ยด่างๆแบบนี้นะครับ เป็นบอนใบกลม กลมแบบกลมเลยนะท่านผู้ชมกลมเป็นเหรียญบาทเลยนะ นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมราคาดีงามครับเนี่ยสวยมากเลยเขาจะแบบหลายๆสีแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเขานะครับ มีลูกหลายต้นเลยนะ โอเคนะครับเนี่ยใบกลมๆแบบนี้เลย นี่ครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับนี่ครับสวยมากเลยต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกไม้สวยงามครับ แต่วันนี้ลดลดพิเศษดีกว่านะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะสนใจนะ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ